ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำใบนะครับ ทำใบอย่างไรให้มีความเขียวเข้มนะครับผมและใหญ่นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผม ทำอย่างไรให้ใบทุเรียนเขียวนะครับเข้มนะครับผม และใหญ่นะครับก็คือนะครับผม การฉีดทางใบนะครับการฉีดปุ๋ยทางใบ หรือธาตุอาหารนะครับผมก็ควร ฉีดให้ครบนะครับผม ครบทุกธาตุนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารรองนะครับผมธาตุอาหารเสริมนะครับ ธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมนะครับผม แล้วก็อะมิโนนะครับผมอะมิโนจะมี หลายชนิดนะครับสำหรับในในพืชนะครับผม อะมิโนพืชก็คือนะครับ สารตั้งต้นของโปรตีนนะครับผมจะช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับผม จะช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ แล้วก็ใบก็จะแข็งแรงนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ การฉีดพ่นนะครับควรฉีดตามระยะใบนะครับผม ระยะใบนะครับ เอ่อ สำหรับธาตุอาหารนะครับ จะมีแคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ธาตุสังกะสีนะครับ ในช่วงของเอ่อใบ ใบเพสลาดที่กำลังกลางนะครับผม ใบเพสลาดที่กำลังกลางนะครับ ควรฉีด ครั้งแรกนะครับผม สำหรับแคลเซียมโบรอนและก็ธาตุสังกะสีนะครับผม อย่าเพิ่งไปใส่แมกนีเซียมนะครับ อย่าเพิ่งใส่แมกนีเซียมนะครับ ฉีดธาตุอาหาร แคลเซียมโบรอน แล้วก็ธาตุสังกะสีไปก่อนนะครับผมจะทำให้ใบใหญ่นะครับ จะทำให้ใบใหญ่นะครับ ช่วงใบที่สองก็คือนะครับช่วงใบที่สองนะครับ ใบเริ่มเพสลาดนะครับ ใบเพสลาดติดอ่อนนะครับผมยังไม่แก่นะครับ ใบเพสลาดติดอ่อนนะครับ ก็ควรฉีดครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นพวกอะมิโนนะครับ ครั้งที่สองก็คืออะมิโนนะครับอะมิโนโปรตีนนะครับ เพราะว่าใบของเขาเริ่มจะสังเคราะห์แสงได้แล้วนะครับ ครั้งที่สองก็คืออะมิโนนะครับผม ครั้งแรกเป็น สังกะสีแคลเซียมโบรอนนะครับ จะช่วยให้ใบใหญ่นะครับ ช่วงเริ่มกลางครั้งแรกนะครับผมครั้งที่สองก็คืออะมิโนพืชนะครับอะมิโนพืชครับผม อะมิโนพืชคือสารตั้งต้นนะครับผมของโปรตีนนะครับ ที่สำคัญนะครับสำหรับพืชสำหรับทุเรียนนะครับ จะช่วยในช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับเพราะใบ ใบเพสลาด ติดอ่อนเขาเริ่มจะสังเคราะห์แสงได้นะครับผมเริ่มจะกินอาหารนะครับ เริ่มกระบวนการการเข้าสีนะครับ ใบเพสลาติดอ่อนนะครับผม ครั้งที่สามนะครับผมครั้งที่สามครั้งที่สามนะครับก็คือนะครับ ในช่วงของใบที่ เริ่มจะแก่นะครับ เริ่มจะเข้าสีนะครับ ช่วงที่สามนะครับผม เริ่มจะเข้าสีก็คือ แมกนีเซียมนะครับผมแมกนีเซียม ช่วงที่สามนี้คือใส่ได้ทุกตัวเลยครับเป็นอะมิโน แคลเซียมโบรอนสังกะสีแล้วก็แมกนีเซียมนะครับผมเพราะแมกนีเซียมจะช่วยสร้างคลอโรฟิลล์สร้างสีเขียวนะครับแมกนีเซียมนะครับ ครับผมสำหรับสามชุดใบนี้นะครับสำคัญนะครับ ของการที่จะทำให้ใบเขียวเข้มและก็สมบูรณ์นะครับ นะครับ จะทำให้ใบเขียวใหญ่นะครับ นะครับก็ อาจจะผสมยาป้องกันแมลงไปด้วยก็ได้นะครับผม อาจจะผสมยาป้องกันแมลงไปด้วยก็ได้นะครับ นะครับฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ สำหรับธาตุอาหารพืช ควรฉีดพ่นในช่วงเช้าๆดีที่สุดนะครับผม ฉีดให้เข้า หลังใบนะครับฉีดให้เข้าหลังใบเพราะว่า ปากใบพืชจะอยู่หลังใบนะครับส่วนมากนะครับ นะครับ ให้เลือกใช้ ในรูปของคีเลตนะครับเพราะว่าคีเลตจะมี โมเลกุลที่เล็กนะครับเล็กกว่าปากปากใบพืชนะครับจะแทรกซึมเข้าใบพืชได้ง่ายนะครับผม สำหรับในเรื่องของคีเลตนะครับ ส่วน ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็ใส่ตามรอบปกตินะครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ ใส่ตามรอบได้เลยนะครับ ส่วนทางใบก็ฉีด ในสามชุดใบนี้นะครับที่ผมได้บอกไปนะครับ ควรฉีด ในสามชุดใบนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารอบแรกนะครับรอบแรกคือ ใบเพสลาดเริ่มกลางนะครับใบเพสลาดเริ่มกลางครั้งที่หนึ่งนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับบวกสังกะสีนะครับ แคลเซียมโบรอนบวกสังกะสีครั้งที่หนึ่งนะครับพอใบที่สองนะครับ ใบที่สองคือ เอ่อ ใบเพสลาดติดอ่อนนะครับผมเพสลาดติดอ่อน เอ่อฉีดอะมิโนนะครับอะมิโนนะครับ พอใบที่สามนะครับ ใบเริ่มเข้าสีนะครับผมใบกลางเต็มที่เริ่มเข้าสี ก็ฉีดรวมได้เลยนะครับผมเน้นนะครับ รวมได้เลยเน้นแมกนีเซียมนะครับผมแมกนีเซียมจะช่วยในการ สร้างคลอโรฟิลล์นะครับให้ใบเขียวเข้มนะครับ นะครับก็จะใหญ่และเขียวเข้มแบบนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ถามกันเข้ามานะครับผมทำอย่างไรให้ใบเขียวเข้มนะครับ ปุ๋ยทางดินก็ใส่ตามรอบผม สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับปุ๋ยทางดินนะครับ ตามที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ใส่ตามรอบได้เลยนะครับรดน้ำ วันเว้นวันนะครับ นะครับ ก็ฉีดพ่นฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ ผสมยาฆ่าแมลงได้ทุกรอบนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับผม ก็ชัดเจนนะครับ สำหรับการที่ทำให้ใบเขียวเข้มและใหญ่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ หาซื้อได้ตาม ร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ ต้องซื้อ เอ่อ ยี่ห้อที่มีทะเบียนนะครับยี่ห้อที่มีทะเบียนการค้านะครับ ว่าเพราะว่าเราจะมั่นใจได้นะครับผม ให้ซื้อใน รูปของคีเลตด้วยนะครับผมเพราะว่าจะแทรกซึมเข้าไปใน ใบพืชได้ง่ายนะครับผม เอ่อคีเลตนะครับ ย้ำว่าคีเลตนะครับผม สำหรับอาหารทางใบนะครับธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ให้อยู่ในรูปของคีเลตนะครับ จะแทรกซึมได้ง่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้มานำเสนอกับเพื่อนๆอีกนะครับผมประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ก็ได้อายุหนึ่งปีห้าเดือนนะครับผมผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ชุดนี้ยอดยอดก็เริ่มมานะครับผม นะครับ ยอดก็เริ่มมาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ สวนผมอยู่โคราชนะครับผมช่วงนี้ก็อากาศสวิงตัวหนักนะครับผม เช้าหนาวกลางวันร้อนนะครับ เช้าหนาวกลางวันกลางวันร้อน เผลอๆบ่ายมีฝนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นปีนี้ปีนี้เป็นปีที่อากาศแปรปรวนมากเลยนะครับปีนี้นะครับทำยากนะครับผมดูแลยากมากนะครับ สำหรับทุเรียนนะครับ ทุเรียนจะไม่ชอบอากาศที่สวิงตัวแบบฉับพลันนะครับทุเรียนนะครับ ทุเรียนจะไม่ชอบอากาศที่ที่สวิงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราควร เอ่อมันเพิ่มน้ำนะครับดูความชื้นของดินให้เหมาะสมนะครับ อย่าให้แห้งจนเกินไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีอากาศที่ แห้งแล้งนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมนะครับ จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ อากาศก็จะสวิงตัวนะครับ ดูแลยากครับผม ช่วงนี้ดูแลยากมากครับเพราะว่าอากาศสวิงตัวนะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมทำเอ่อบอกลงไปนะครับผมก็ให้ เอาไปปรับใช้กันนะครับหรือใครมีแนวทางดีๆกว่านี้ก็เม้นมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดแชร์กดติดตามครับผมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ